สวัสดีค่ะ มาพบกับเราอีกแล้วนะ วันนี้เราก็จะพามาดูนะคะ จะพามาดูสไลม์ตัวนี้ เป็นสูตรใหม่นะ สีก็ สีก็จะออก ชมพูนมนมนะคะ น่ารักมาก ไม่มีสารอันตรายนะคะ ไม่มีบอแรก ไม่มีผงซักฟอกนะ ก็อุ๊ย นี่นะ โอเค เราก็เอาออกมาจากในกล่องแล้ว อู้ ถ้ามัน แหลกๆหรือกระตุกนิดหน่อยก็ขอโทษด้วยนะคะ สไลม์คอลเลกชันก็รีวิว เม้นกันมาได้นะคะ ว่าจะให้เราทำหรือเปล่า ถ้าใครอยากดูเสียงจิ้ม ฟินๆของสไลม์เยอะๆนะคะ ก็เม้นแล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ